สวัสดีครับ พบกับเชฟหนุ่มนำโชคกับแนวทางฮานอยวันนี้ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบ เอ้ยไม่ใช่เดือน สอง ปี หกหก นะครับผมกับฮานอยสูตรมัดรวมนะครับผม เหมือนเดิมครับวันนี้ก็ลงคลิปให้เที่ยงและไอ้สายสาย ไม่ใช่สายแล้วเที่ยง <laughs> เที่ยงกว่าๆครับเชฟหนุ่มกลับจากไร่เนาะพอดีออกเข้าไร่ตั้งแต่ประมาณตีห้าครึ่งครับ ต้องไปทำแต่เช้าเพราะว่ามันร้อนมาก เข้ามาก็เย็นๆบางทีก็ไม่ไปดูก่อน ถ้าอากาศไม่ร้อนมากก็ไปเนาะก็ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี นะครับที่ให้รอนานเนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัยอีกครั้งหนึ่ง สำหรับ เอฟ ซี ใหม่นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ ใครที่อยากเข้ากลุ่ม ไลน์ ก็เข้าฟรีครับกับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หก หก ห้า หก ศูนย์ ห้า นะครับผม ได้ตัวเลขไปแล้วอยากลงทุนอยากเสี่ยงโชค ก็เชฟหนุ่มก็แปะลิงก์ไว้ให้กับบ้านขุมทองนาคานะครับผม ก็บริการเป็นกันเอง ลองเข้าไปสอบถามดูได้นะครับผม มีทั้งฮานอย มีทุกรัฐ มีทุกหุ้นนะครับ ลองเข้าไปสอบถามดูได้นะครับ เอาละครับ ไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ เดี๋ยวจะอัปโหลดคลิปลงช้า มาสรุปผลของวันที่ สิบ กันก่อนนะครับ วันที่ สิบ เชฟหนุ่มให้เด่นที่ ศูนย์ สาม หก เจ็ด วิ่งรูดที่ หก นะครับ เฉพาะกิจออก สอง ห้า สาม กับ แปด หนึ่ง ก็เข้า ห้า สาม สาม ห้า ตัวกลับนะครับ ตัวกันเนาะ นะครับ สอง ห้า สาม ส่วน แปด หนึ่ง ดูมันมาเข้าตรงนี้ทั้งนั้นนะ เซ็งมากเลย แปด หนึ่ง เนาะ ส่วนรอบพิเศษออก สาม ห้า ห้า กับ เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า ตายสนิท ส่วน สาม ห้า ห้า ก็เข้า สาม ตัวเดียวดู สาม ห้า มันไปอยู่ข้างหน้าเนาะ หวยมันออกเบิ้ลหน้าเนาะ ลมแรงมากเลย ส่วนรอบอ่า ปกติออก หนึ่ง สอง ศูนย์ กับ เก้า สอง สอง เก้า เชฟหนุ่มไม่มีเนาะ ก็มีแค่ สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง ตัวกำหรือตัวกันหรือตัวกลับเนาะ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สอง เก้า สอง ไม่มี ส่วนรอบอ่า วี ไอ พี ออก สอง สี่ สาม สาม สี่ เชฟหนุ่มก็ไม่มีนะ มี สาม สาม กับ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ ก็ไม่มีเนาะ วันนี้ไม่มีเนาะ เข้าแค่ สาม สี่ หนึ่ง ไม่เข้า ตัวเด่นวันนี้ ศูนย์ มาไหม ศูนย์ มาครับ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สาม มา สาม ห้า หก มาไหม หก มาไหม หก ไม่มา เจ็ด ไม่มา วันนี้ เข้าแค่ สาม คู่นี่เองเนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี ด้วยคู่เบิ้ลให้ สาม สาม หก หก ออก ห้า ห้า ทั้งนั้น มาดูต่อครับของวันนี้ วันที่ แนวทางของวันที่ สิบเอ็ด นะครับ ไปครับ ไปแบบเร็วๆเลยครับ ครับผมลมแรงมากเนาะ ครับผม วันนี้เด่นที่นะครับ ตัวเด่นเด่นที่ลมมันแรงต้องเอาปิดตัวก่อนเด่นที่ศูนย์ สอง เจ็ด แล้วก็เก้านะครับผม วิ่งลูดวันนี้ วิ่งลูดที่ วิ่งลูดที่สองนะครับ ตัวเดียววันนี้สอง วันนี้สูตรบวกตัวเดียวนะครับ จับคู่เมื่อวานศูนย์สองออกไปแล้วเชฟหนุ่มขอข้ามไปเป็นศูนย์สามเลยแล้วกัน ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า แล้วก็ศูนย์หกนะครับ สองสี่ สองห้า ครับผม แล้วก็ สองหก แล้วก็สองเจ็ดนะครับ เจ็ด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง แล้วก็ เจ็ดห้านะครับผม ส่วนเก้าก็จะเป็นตามเดิมนะเก้าหนึ่ง เก้าสอง ออกไปหมดแล้วเมื่อวาน <laughs> เก้าสาม แล้วก็เก้าสี่นะครับ คู่เบิ้ลนะครับ คู่เบิ้ลก็จะเป็น ศูนย์ศูนย์ สองสอง เจ็ดเจ็ด แล้วก็เก้าเก้านะครับ ชุดสามตัวของเรา ไม่แตก เก้าอะไรดี เก้า สอง สี่ เจ็ด เก้า เจ็ดเก้าสอง สองสี่แปด แล้วก็ศูนย์ ศูนย์ ห้า เก้า ครับผมสำหรับ ชุดเด่นละหนึ่งชุดก็จัดไปที่วันนี้ ศูนย์อะไรดี ศูนย์ห้า สองสี่ เจ็ดห้าแต่ชอบเจ็ดเก้า เก้าสองอีกครั้งหนึ่ง เก้าสองสี่ชุดสามตัวเนาะ วิ่งลูดที่สองวันนี้ ดีนะนี่ตอนนี้ยังทำคลิปได้ <laughs> เพราะว่า ข้างบ้านมีงานบวชเขาเปิดเพลงทั้งวันดีนะที่เขายังหยุด ไม่อย่างนั้นแย่เลยไม่ได้ลงคลิปแน่เลย ก็มีเข้ามีหลุดเนาะเชฟหนุ่มรู้สึกว่าสองสามวันวันนี้คลิปไม่ค่อยปังเท่าไหร่เลย ก็ทำให้ตามสูตรนะครับ วันนี้ก็สูตรบวกแค่ตัวเดียวคือสองตัวเดียว ก็ลองดูครับ ลองพิจารณาดูคู่เบิ้ลคู่เบิ้ลวันนี้แต่คู่เบิ้ลชอบตัวที่นี้ตัวนี้ คู่เบิ้ลชอบเก้าเก้าวันนี้ วันนี้วันพระด้วยอย่าลืมเบิ้ลติดเบิ้ลไว้ก็ดีนะครับวันพระ เปอร์เซ็นต์เบิ้ลสูง โทษทีวันนี้ไม่ใช่วันพระดูผิด <laughs> เป็นไปทั่วหมดแล้วเชฟหนุ่ม เบอร์เบอร์นะก็ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี ด้วยนะครับโอเคครับก็คงไม่มีอะไรมากต้องเอาเบอร์ไลน์ครับเข้ากลุ่มไลน์นะใครอยากเข้า ศูนย์แปด เจ็ด เก้าหกหก ห้าหกศูนย์ห้าครับผมเข้าฟรีนะครับกลุ่มไลน์ฟรี ไม่เสียตังค์ครับ ส่วน เอฟ ซี ท่านใดใจดี ได้โชคได้ลาภจากเชฟหนุ่มอยากช่วย สนับสนุนช่องค่าสมุดปากกาก็ยินดีรับนะครับผม โอเคครับก็คงไม่มีอะไรมากแล้วเนาะวันนี้ก็ตัวเน้นก็เน้นให้ไปครบหมดแล้วเนาะ แต่ยังเจ็ดเก้าก็ยังชอบแต่ก็ชอบเจ็ดห้าด้วย ก็ลองดูครับชอบตัวไหนก็เลือกตัวนั้นครับเชฟหนุ่มก็ทำให้ตามสูตรตามคำนวณมาได้ยังไงก็ทำให้ โอเคครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก็อีกครั้งนะครับผมได้ตัวเลขไปแล้วอยากลงทุนอยากเสี่ยงโชค กับบ้านขุมทองนาคานะครับบริการเป็นกันเองมีทุกอย่างครับทั้งหุ้นทั้ง รัฐบาลไทยลาว ฮานอยมีครบหมดนะครับเข้าไปแล้วก็อย่าลืม เอฟ ซี มาก็อย่าลืมว่าบอกมาจากช่องเชฟหนุ่มนำโชคด้วยนะครับผม โอเคครับสวัสดีครับผม